มันกลับกล้องได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ กลับกล้องไม่ได้ กลับกล้องไม่ได้จ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาเอาของก่อน
วางไม่ได้
เดี๋ยวจะไปเก็บเสื้อผ้าแพ็ค
สวยมากค่ะคุณพิม
วางได้ไหม
พี่ไปหาที่ตั้งให้อยู่
โอ้ย
ถือไว้
ไม่หนูจะไปเอาเสื้อผ้านางน้องออกมา
จาก
แต่ว่าเฉพาะค่าตัว
ได้ค่ะ
ตัวเล็กมากแก้มาไม่
ดูใน TikTok นึกว่าไม่เล็กขนาดนี้ ติดตามอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะไลฟ์ TikTok อยู่พอดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เฉลยแล้วนะคะว่าเราทำงานอะไร
ขอบคุณพี่เมียว
แค่ไม่ยิ้มแย้ม
วีนค่ะ วีนช้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ก็เหมือนลิชชี่นะนี่เป็นแบบไม่รู้มีความสุข
ขึ้นอยู่กับ การนอนค่ะ
ทำงานแบบสู้ตาย
เอาไหมเอาเป็นมุกอะไร
ก็ได้ แต่ว่ายังไม่ใช่เรื่องนี้นะต้องเป็นเรื่อง
ต้อง plan ไว้ว่าเป็นเดือนไหน
ได้เลย
คุณไม่ใช่เดียวหรอ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จัดการ
คุณแม่ไม่มาหรอ
ใช่แล้ว คุณเพื่อนยกเซ็ต
ไม่มีอะไรเลยวันนี้ไม่มีอะไร
ยกเซ็ตที่ชุดของเพื่อน
เอ้าไปไหนล่ะ เออ โห อย่างสวยเลยครับ
ของเรา
แต่งตัวไปไหน ถ่ายแบบค่ะ ถ่ายแบบชุดไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่นางแบบช้านะเป็น
สวยแต่เช้า
ใช่ค่ะ เจ้าสาวงานเช้า ถ่ายแบบนะคะ ยังไม่แต่งงานค่ะ
คือพอแปะเนี่ยก็เริ่มแบบ
เย็บเขา
ใช่ค่ะ เย็บเข้ารูป
ใส่อันนี้ไหม
เขาบอกตกใจนึกว่ารองชุดเจ้าสาว
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ถ่ายแบบค่ะ ถ่ายแบบ
ถ้า30,000
ทำงานเลย
เป็นดอกไม้แห้ง
ฟึบ
ผสม
ยินดีด้วยใจเย็นทุกคนยังไม่แต่งงาน <laughs> ทุกคนยินดีด้วยเต็มไปหมดเลย ยังไม่แต่งงานค่ะถ่ายแบบค่ะ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะ
<laughs> จะให้แต่งงานอย่างเดียวเลย
ไม่ได้เอา
ซ้อมก่อนซ้อม
เจ้าบ่าวมากี่โมงคะ
แรงนะ
วิลล่า
มากี่โมงนี่คือถามจริงๆว่าเจ้าบ่าวมากี่โมงหรือว่าถามแบบแซวว่าเจ้าบ่าวมากี่โมง
ใช่หนูไม่ชอบไม่ชอบลายมือ
แม่ลอง
เดินไม่ไหว
มีคนบอกว่าต้อง PK แล้ว
PK กับชุดนี้เนี่ยนะ
อยากให้กาวีเห็นจัง
อ๋อ กาวีคงงงอ่ะ แบบยูจะไปไหน
เออ
นี่
สองสามเส้น
เอา
ที่แล้วใช่
ยางธรรมดาใช่ไหม
ก็มีสลับกันแบบมีสองร้านใช่ ไม่ได้ถ่ายเองเลยหลังๆอยากลงสีอะไร
เอายางแบบไหนยางแบบนี้แล้วเอายางแบบแกงค่ะ
ถ่ายไปแล้ว
อันนี้
ก็จะแบบอันนี้กว่า
ขอบคุณค่ะ
ตรวจสี
แต่งที่ไหนยังไม่แต่ง
ใจเย็นนะ
แต่งแล้ว
ถ่ายแบบยังไม่แต่งงานค่ะ ทุกคนคิดว่าพิมแต่งงานหมดเลยค่ะ ตอนนี้ยินดีกันเต็มไปหมดเลยใช่ค่ะไลฟ์อยู่แล้วบอกว่ายินดีด้วย
คือเห็นแค่ชุดไง
ได้ยินดีกันอีกหลายรอบเลย
วันนี้ได้ยินดีอีกเป็น10ชุดเลยค่ะวันนี้
ปีนึงยินดีกัน3หน
แขกมาเยอะไหม
เออ
ไม่ตอนนี้คือพระกลับแล้วค่ะ
เออ
รอขบวนขันหมากอยู่ตอนนี้
ตอนนี้พระกลับแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็
แต่งงานที่ไหนครับ
เออ
ใส่ซองออนไลน์
เอออุ้ยใส่ได้ค่ะ
ได้
ค่ะ ส่งยูนิมาได้ค่ะตอนนี้ถ้ายูนิมาก็คือได้ซองออนไลน์เลย ตอนนี้ส่งซองออนไลน์เป็นดอกไม้เป็นหัวใจเป็นยูนิยูนิคอร์นฟินิกอะไรเงี้ยส่งมาได้หมดเลยค่ะ
เขาบอกว่าผมใส่ซองไปแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับซองทุกซองนะคะ
ของชำร่วยรับที่ไหน
ส่งซองอย่างเลยขอบคุณค่ะพี่แพท
เขาถามว่าของชำร่วยรับที่ไหนคะ
ของ ค่ะ
ของชำร่วย
ของชำร่วยเดี๋ยว PK เต้นเป็นหมอลำให้ในคืนนี้เป็นของชำร่วยค่ะ
คือพอเราไลฟ์คนก็เยอะแยะ
คุณแรมมี่ขอบคุณค่ะ
ที่ยังไม่ถูกปิดกั้น เขาก็ปิด
ผมช่วยต้นกล้วย10ต้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะต้นกล้วย10ต้น
เหลือเล่าข่าวแล้ว
เออ
อ้อย ใครจะเป็น
โอ๊ย รถน้ำสั่งกี่โมงครับ
โอ้ยตอนนี้มีสักขีพยานงานแต่งนี้ 2,000 คน สวัสดีค่ะรอขันหมากอยู่ค่ะรอขันหมาก
เออวันจันทร์ไม่ทำงาน
ใส่ง่ายกว่า
ดีค่ะ
ใส่เองถนัดกว่าไหมคะพี่
คุณพิมจะคะได้ค่ะ
ถนัดกว่าไหม
ตึง
กาแฟได้ไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
หมอลำกับชุดนี้น่าจะไม่ไหวค่ะทุกคน พิมพ์เป็นไทยไทยจีนค่ะไทยจีน
ตอนนี้มีร้านที่แซงหน้าและแซงหลัง
รอดูยายแลมค่ะ
ออนไลน์
ต้องไป search ละว่ายายแลมร้องเพลงอะไร
ดีมาก
ชื่ออะไรคุณพี่
โอ้จำไม่ได้เพราะนานเลย
แถวไหน
CEO of
มีแต่คนบอกให้ยืมชุดนี้ไป PK
ไม่ใช่ ไม่ได้ขอเพราะชุดนี้ยายแลมบอกโอเค อ๋อ
ใช่เรียกให้แกะผสมเอา
บิวตี้
แม่เย็บแขนดีไหม
สวยมาก สวยแบบตะโกนค่ะ
เวลาถ่ายแบบอ่ะ เขาจะเย็บแบบอย่างเงี้ยเจ้าสาวจริงก็เย็บอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาแต่งจริงๆ
ค่ะไม่เป็นไรยังไงก็ต้องมีเนาะก่อน
จะทำให้เสร็จเขาไม่เย็บ คือเขาจะทำให้เข้ากับรูปร่างไปเลย
นี่คือเก็บความรู้เช้านี้
อันนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ส่งซองมาได้ค่ะตอนนี้
เดี๋ยวใส่แขนเอง
เดี๋ยวถ่ายของร้านอีก
พิมพ์เดินหน้าไม่มีมือค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้รองเท้าของ
อันนี้ป่ะคะ
น้องไม่ได้เอามา แต่ว่าเอาของหนูก็ได้
เหมือนงานมัดเช้า
งานเช้าค่ะงานเช้า
ไม่เป็นไรของหนูก็ได้ขอบคุณมาก
เพื่อน ไปเดี๋ยวไปยืนหน้าเซตเลยเนาะ
ไปอยู่หน้าเสร็จเลยค่ะขอ2 นาทีค่ะ
ขอหมุนผม2 ทีค่ะ
ขอหมดปลายสอง มีเล็กบอกได้นะครับ
สวยงาม
ขอต้อนรับสู่สายการบิน
ไม่ได้พูดผิดแล้วว่าสวัสดีกันตายแล้ว
เออถูก
มาแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วเห็นไหมบอกแล้ว
พี่คมตื่นแล้ว ตื่นแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ขอดูหน้าเจ้าบ่าวค่ะ
ให้แพนไปหา
จะบอกยังไม่มา
จะบอก
มีแต่เจ้าสาวได้ไหมคะ
เจ้าสาวเต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้
เช็คก่อนเรียบร้อยหน่อย ของหวานไม่ตก
ดูสร้อยค่ะ
เป็นแทรกมาอย่างละชุดถูกปะ
กาวีเจ้าบ่าว
แล้วก็ของท่านยาวไปเลยแล้วของเด็กก็เราปิดได้ไหม
มีคนมาให้ปลุกกาวี
ทุกคนให้ปลุกกาวีหมด ทุกคนใจเย็นก็ให้กาวีนอนเนาะ
แต่ว่าชุดแรกก็เปิดต่อชุดที่สอง
สร้างมินไลฟ์อยู่
ไลฟ์เช้ามาก ไลฟ์เช้ามาก
ได้ค่ะ
ไม่หันหน้ามาหันหน้า
เอ้า
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
งานไลฟ์ อ๋อสวยงามนะคะ กุลสตรีงามอย่างไทย
รวบซะเยอะ เก้าอ่ะสอง เพราะว่าทั้งหมดมีแค่สอง
กาวีกาวีกาวีมีคนบอกกาวีเห็นน้องชอบแน่ๆอะไรเงี้ย
กาวีจะเก็ตชุดไทยเหรอคะ
เออ
ขอบคุณ
อุ๊ยอันนี้
ขอบคุณค่ะ
เกาหลีเวลาไทยโอเค
แม่แมว แมวหรือเหมียวนะ แมว
แมว
แมวแมวแมว
แมวเหมียวอะ
แมวนะคะ พี่นัทขอบคุณค่ะ
มีคนให้ปลุกกาวีอ่ะกาวีตื่นตื่นตื่น มีแต่คนให้ปลุก
อุ๊ยที่8แล้ว
ไม่ติด
ไม่ได้
ให้ร้านติดให้
เขาให้เราติด
อ้าวเหรอ
ติดแล้ว
ถ่ายรีบไปเพราะว่าเหมือนเด็กเขาต้องไปนุ่งผ้าหรืออะไรอย่างที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนอะ ก็อยากจะรีบถ่ายไปเพราะกลัวแสงหมด
เดี๋ยวพี่
ยังไงดีอะ
กลัวแสงหมดเดี๋ยวเราเร่ง
บอกเขาเร็วๆได้ไหม
ได้ เดี๋ยวไปเริ่มชุดแรก
ไปเริ่มชุดแรกเลย
ลูกค้าจะต้องรีบตักกันหมดเลยวันนี้เราจะได้ยกกองเลิกกองเร็ว
เพราะเหมือนของคนเด็กเขาก็ไม่อยู่
ๆใช่ปะ
คม เออนี่แหละ สวยงาม แรงมาก ไม่ใช่กิฟเลยเหรอ
น่าจะ
อยู่หมัด
อยู่
อยู่เลยปะ
เพราะเราไม่มีหน้าเซ็ตนิดเดียวไปเลยค่ะห้ามกระดิกก้มเดี๋ยวหลุด
ไม่น่าจะหลุดนะมันเป็น
รองเท้าวางไว้หน้ากล่อง
งานถ่ายนะแล้วไหล
กึกเลยกึกมันกึก กึกเดียวอยู่
ตรงนี้คือบอกว่าเป็นยอดนิยมเลยเหรอ
อันดับหนึ่งเลยค่ะ พิมพ์ประภา
แล้วพี่ถามหน่อยแล้วคอยวันนึงมันยังไงอะแล้วคอยจำนวนเท่าไหร่
600 800ก็มี
คอยแล้วแต่
หน่อย เป็นเรื่องเหลือก็คือ
แล้ววันที่
ของพวกนี้แบบคน
แล้วก็
มันอาจจะไม่ได้พังง่ายหรอกแต่ว่า
มันก็สนุกนะเราอยากรู้ว่าถึงเวลาแล้วเราจะได้เท่าไหร่
ไอ้แบบปกติพังง่ายของพี่เล่นทีเดียว
ตรงนี้เนาะ
วันเดียวก็พังแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ขออนุญาตเดินซ้ายนิดนึงนะครับผม
ซ้าย
ขออนุญาตเบี่ยงซ้ายแบบ
ซื้อมาแล้ว
โอเค
700 บาท
โอเคได้ครับ
ของยากอยู่ไหมของดีในที่ผมเนี่ยที่ผมจะปั๊มยากให้
ย่านนี้เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นเอาไว้งั้นแหละอย่างนี้นะ
700
ที่มันติดสีเขียวติดตรงนี้
ยังพัง เสียดาย
จริงจริงๆครับจริง
โอลิง ไอ้ยางข้างในปั๊ม มีปัญหา จริงๆ
เกมมันไม่อยู่
ใช่ จริงๆจริงๆแกะออกมาได้ ยากมากนะเยอะ
อะไรนะ อ้าวเหรอ เดี๋ยวก่อนก็ได้ ชุดต่อไปก็ได้ ชุดต่อไปก็ได้
แล้วมันหายาก
ใช่
มันซื้อเฉพาะ
ใช่ แล้ว
เขาบอกสลับกล้องได้สลับตรงไหนอะ เดี๋ยว
ถามเขาก็ได้เดี๋ยวเขาบอก
สลับตรงไหนอะคะ กลับกล้องที่เพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติม
ต้องซื้อเฉพาะนะ
อ๋อเจอละ
ร้านญี่ปุ่นน่าจะมีนะ
เล็กมากเลย